สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอล สวนนี้หยังครับพี่
สวนหยังมันมีหลาย
เฮาเฮ็ดอยู่นี่ แอปเปิ้ลนะครับ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล อันพากันเฮ็ดหยังครับ
ดีรุ่นหมาก
ดีรุ่นหมาก เฮ็ด คือได้ปิดออกครับ
มันดก มันดก
มันดกโพด มันดกมันบ่ดีบ่
โอ้ มันหลายแล้ว มันงา มัน
อ๋อ หมากมันสิน้อย
เขามักหมากน้อย แล้วเขามักหมากใหญ่
มักหมากใหญ่ ป๊าด มันบ่เสียดายติบาดนี่ฮะ
เขาบ่เสียดายหรอก คนไทยเฮาสิเสียดายอยู่
เออ คันแม่นบ้านเฮาเนาะ
โอ้ย เก็บไปดองเดียว
แม่นบ้านเฮาก็บ่ออกแล้วเนาะ เบิ่งแหน่ดกๆ พุ้นน่ะ โอ้ บันไดนี่สูงตัวนี้
พันเลยเนี่ย
หืม
3,000 ก็มี
ป๊าด อันนี้พากันอยู่เมืองหยังครับนี่ สวนแอปเปิ้ลเนี่ยครับ
อยู่เมตุลา เมตุลา
โอ้ เมตุลาเนาะครับ เงินเดือนก็ดีอยู่ดอกเนาะ
ได้หลายอยู่
ได้หลายอยู่
มาช่วงนี้มันเดียวนะ โอ้ เพียบ
โอ้ เพียบ นี่นะครับ อันนี้เป็นคนชั้นสูงเนาะ รับรองไม่ตกต่ำ
เป็นแนวไหนนะคุณน่ะ
รับรองว่าตกต่ำ โอ้ หมากน้อยๆ นี่เอาไว้อยู่บ่ครับ
ทิ้งสถานเดียว
ทิ้งอย่างเดียวเนาะ ป๊าด ลูกน้อยๆ ส่ำลูกปิงปองนี่พี่น้องเอ้ย ลูกใหญ่กะเอาถิ่มเด้ จะแม่นบ้านเพิ่นบ่อึดเนาะ แล้วบัดนี้นะเฮาเอาออกจั่งซี้อีกจักมื้อจักเดือนครับได้เก็บครับ
ประมาณเดือน กว่า
เดือนกว่าๆเนาะ เก็บบัดนี้เฮาเก็บใส่หยังครับ
เก็บใส่บล็อกขาว
ใส่บล็อก มื้อหนึ่งนี่ประมาณจักบล็อกครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปว่า เราจะไปทำอะไรที่ไหน
คนหลายก็
นะครับ
หลายอยู่ครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับ
แปดบล็อกครับ
แปดบล็อก
แปดบล็อก ถึง 10 บล็อกนี่แหละ
ปาดโธ่
คนใจอยู่ หาใหญ่ เต็มดู
มื้อนี้ก็สิแล้วแล้วเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ ผู้อยู่ทางบ้าน
มา มา มา
สำหรับผู้ใดที่อยากมาครับ เมืองมิถุราเนาะ ครับผม มิถุราเนาะ ภาคเหนือ เหนือสุด อันนี้ก็จะเป็นอีกสวนหนึ่ง อีกสวนหนึ่งและส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับ ก็เป็นการทำงานตากแดดคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ 30 กว่าองศา แต่ก็อยู่ได้แม่นบ่ครับ
โอ้ สบาย
สบาย นี่ครับ มันมีติ๊กน้ำห้อยข้างพร้อมเด้ นี่คือการเตรียมพร้อมครับ สำหรับคนใหม่ที่จะมาครับ
ดีดี อยู่มา 3 ปี 4 ปีดอก
นี่ผู้นี้ประสบการณ์ 4 ปีครับ ประสบการณ์ 4 ปีบ่เคยย้ายไปไส อยู่หม่องเก่า สำหรับผู้ใดสนอกสนใจอยากมากะ
แล้วแกก็งามพร้อม
ครับ แกกับลูกสาวงามว่าซั่น นี่บัดนี้
ไปวันนี้เลยไปวันนี้นะ
พออยู่ได้ พอมีกำลังแรงใจ อยู่ในเมืองพร้อมแม่นบ่ครับ อยู่ในเมืองพร้อม เอาเป็นว่ามื้อนี้เฮากับพ้อกันส่ำนี้ เจอกันในการทำงานครั้งต่อไปครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ